อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีเปลือกมะพร้าวเนี่ยแม่ใหญ่แอ้กจะสับเอาไว้รอง <laughs> อันนี้เปลือกมะพร้าวนะคะ เอาเก็บใส่ก้นกระถางเพื่อรองไปเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ ฝนตกแดดออกน้ำสะทรายไป สารเทนนินก็คงจะละลายไปตามน้ำหมดแล้วล่ะนะคะ ตากแดดตากลมไปตลอดนะคะแม่ใหญ่แอ๊ก อันนี้ เป็นเปลือกมะพร้าวที่เราทำขนมแล้วเราก็ เอาออกมาตากแดดตากลมเอาไว้นะคะ ตากฝนมาผ่านฝนมาเยอะแล้วไม่ต้องกังวลนะว่าถ้าไม่ได้แช่น้ำแล้วสารเทนนินจะไม่ออกนะคะ นี่เอาลองไปเพื่อไม่ให้ดินออกนะคะ เสร็จแล้วก็ เอาดินใส่ลงไปนิดนึงสักก่อนนะคะ อันนี้เป็นดินหมักที่เหลือไว้นะคะ ที่เหลือใช้เป็นประจำ นี่ เสร็จแล้วก็จะเอา วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กได้บอนสีนี่หนุมานออกศึกนะคะ มันโตเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว แต่ถึงเวลาเปลี่ยนกระถางก็เลยจำเป็นจะต้อง เอาออกจากกระถางนะคะ ใส่ลองดูสักก่อนนะก็ลองวัดดูก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาออก ก็ดึงออกจากกระถางเลย นี่รากเดินดีอยู่นะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ดินเก่าก็ไม่ได้เอาออกนะคะ ก็จะใส่ดินใหม่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ แม้ที่ใส่แม้ กระโปงกะลาแม่ใหญ่ก็เอามาใช้ผสมดินมันก็ได้นะคะ ผสมกับหน้าดิน ใบไม้ผุเนี่ยเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนกระถางการเจริญเติบโตของบอนสีก็ช้าลง ถ้าเราอยากให้โตเร็ว เราก็เปลี่ยนกระถางเลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะนี่ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เอาน้ำมารดค่ะแล้วน้ำมารดก็น้ำราดลงไปเลยนะคะแม่ใหญ่เอ็กใช้น้ำฝนเลยนะคะเนี่ย รดให้ชุ่มฉ่ำไปเลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จก็จะเอาไปตั้งวางเรียงไว้กับเพื่อน อันนี้กระถางเดิมก็จะเอาไปใช้ เพาะต้นเล็กต้นใหม่นะคะ นี่ วางเรียง อย่างเมื่อวานเนี่ยเห็นไหมอันนี้แม่ใหญ่เอ็กทำคลิปเมื่อวานเนี่ยวันนี้ ตั้งตรงสวยมากเลยนะคะ สดชื่นมากเลย ใครอยากที่ให้บอนสีเจริญเติบโตเร็วตั้งตรงสวยนะก็ถ้าต้นเล็กเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ อย่าลืมเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ นี่อันนี้ก็ เปลี่ยนกระถางไว้ได้ระยะหนึ่งแล้ว ต่อไปถ้าต้นสูงนะก็หาไม้มาค้ำอย่างต้นนี้เมื่อวานแม่ใหญ่ก็ทำไม้ค้ำเอาไว้เนี่ย ก็ตั้งตรงสวยนะคะ แข็งแรงลมพัดมาก็ไม่โอนเอ็นนะคะ อันนี้เอา มาให้ชมนะคะ การปลูกบอนสีที่บ้านแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ เป็นการปลูกบอนสีแบบง่ายๆแบบบ้านๆนะคะทำให้บอนสีสวยเจริญเติบโตนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ